นี่แหละตัวสำคัญตัวความฝันนี่
สำคัญในความฝันพร้อมบ่ตัวนี้
บอกไว้เขาฟังเนี่ย
เลขอันนี้พร้อมบ่พ่อ
เออ เออสองศูนย์
โอ้
สองสองศูนย์เขียนลงไปเนี่ย
สองสองศูนย์เขียนไหม
อืมให้เพิ่มความฝันพร้อม
เขียนหน่อยนำ
อืม
ครับ
ค่ะ
เพิ่มความฝันในนั้นเนี่ย
เพิ่มความฝัน
ครับครับ
มันคิวแล้วล่ะมันสองนี่มันมาแล้วเฮ็ดจังไดมัน
ลงไป
อืมเพราะว่าฝัน
ก็มา
ค่ะ
เกี่ยวอยู่
อืม
เอาเดี๋ยวเขียนเพิ่มความฝันของคุณพ่อให้อีกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่า
สามตัวสองสองศูนย์
ครับ เป็นเลขความฝันของคุณพ่อนะครับเอาเป็นตัวเลขเพิ่มเติมนะครับสองสองศูนย์
อืมสองสองศูนย์เรียกฝันบอกเขาเนี่ย
ครับ เป็นเลขฝันนะครับ
อืมเขียนฝันไปนั่นเนี่ยจังสีอันนั้นนี่
จะได้ซับสนนะครับเนาะ
อืม
เอาเลขฝัน คุณพ่อระแวงอยู่
มันระแวงตัวนี้
ครับก็เลยมั่นใจว่าสองจะมาในเลขสูตร
อืมมา
ครับ
เลขฝันนะคะท่านผู้ชมสองสองศูนย์นะคะ
เพิ่มเติมนะครับ
เพิ่มเติมไปสองสองศูนย์อาจจะเป็นสองศูนย์หรือว่าสองสองนะคะท่านผู้ชมว่าจะได้พ่อ
ว่าตัวไหนมันก็มาตัวนั้นน่ะนะว่านั่น
โอ้ว่าตัวใดมาเท่านั้น มา
อืม
มาตัวนั้น
ตัวนั้น
มันทางเอาครูมันบ่ได้ซื้อ
อืมเว้าตัวใดมาตัวนั้น
เพิ่นจับครูนี่ล่ะบ่ทันชำนาญปานใดอยู่เนี่ย
ครับ
อ๋อคือสูตรที่เฮาเฮ็ดประจำอยู่แล้ว แต่ว่าจับคู่ยังบ่แม่น เลขมันเข้าดีเพราะปานยังติพ่อ
เขาตัว
อืม
กับเขาว่าอีพ่อใหญ่นี่ซื้อเลขนี่เขาบ่สอบกลับเด้
อืมตรงๆเลย
เออ อืมเขาว่าตับแตกว่าพ่อใหญ่ว่าซั่นเขามา
<laughs>
ค่ะ
ห่วยบ่ว่าแต่แตกแล้วว่ะซื้อเลขถูกยุ่มบ่ได้เงินว่ะ
อ่า ค่ะ <laughs> ตับแตกแล้วเนาะ
ถือวัดเนี่ยสองตัว
อืม
ถูกอยู่พี่น้องแต่มันบ่ได้เงินนะคะท่านผู้ชม
ซื้อหกสาม อ่ากำลังสีใดเนาะที่แรกคุณพ่อจับได้สามหกแม่นบ่
อืม สามหกหมอนั่นมาว่าซั่นนี่
หกดับ โอ้
เพราะว่าหวยมันดับกันหลักหน่วยเด้พ่อใหญ่หกว่าซั่น
ครับ
ค่ะ
หวยมันดับหลักหน่วยมันก็เป็นหลักสิบส่วนตัวว่าซั่น
ครับ
ค่ะ
เขาใส่สามนั่นล่ะ
อืม
<laughs> พอได้ยี่เดียวสาม
อืมของได้สามอยู่แล้วเนาะผู้ใดเอามาแต่ใส่ก็สั่ง
ครับ <laughs>
ผู้ใดได้ดีๆมากก็ใส่รถสองพอนั่น
บ่
ครับ
งวดนี่
อืมครับ
งวดนี้
งวดนี่
ผู้ใดได้ตัวดีมาเอามาใส่สองทันที
เออเอามาใส่กันเลย
จับใส่สองทันที
จับใส่สองทันทีเลยเลขบน
เพราะว่ามันเขาก็ฝันคักแม่นบ่
ครับ
อืม
พอ
เขาก็ความฝัน
ค่ะ อืมอ่ะพี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะเป็น
มึงพิจารณาโลดกันผู้ใดได้ดีๆมากคือเอาใส่สองเลยเลขบน
ตัวเลขพอหอ จ้ะพ่อนะคะ เพราะว่าฝันนี่ฝันคักฝันแน่น้อยพอ
โอ้ยเขาฝันคักกันแล้วฝันจนได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะ
ฝันจนได้ซื้อไว้แล้ว
ซื้อแล้ว
ค่ะ ตัวใดพอหางเลข
มันได้ใบหนึ่งเนี่ยมัน
ฮะเอามาเบิ่งกันดูพ่อ
ฮะ
พ่อซื้อไว้แล้วพี่น้องค่ะ
ก็ฟาดแล้วเด้
เป็นยังไงเขาตาเลยบอก
หวยมันเข้าตาตัวมันคือเขากับความฝันเนาะ
<laughs> ฮะ ค่ะนะคะ
ไปเบิ่งลอตเตอรี่ครับ
ลอตเตอรี่นะคุณพ่อโหเพิ่นว่าโว้ยซื้อไปแล้วพี่น้องเพิ่นว่า
พ่อโห
ฝันคักฝันแน่ เลยซื้อไว้เอาพ่อถือไว้เดี๋ยวหนูสิทาย
นี่มันนั่นซื้อไปแล้วนี่
เออ
สองสองศูนย์
มันมีตัวคู่เดียวเอามีใบเดียวนี่
ครับ
ซื้อไว้แล้ว อ๋อพี่น้อง
นี่ใบเดียวพร้อม
มีใบเดียว
กะเอาสามตัวหรือเอาหกตัวพอ
โย
เอาหกผู้เดียวเนาะ
เอาหกคนแล้ว
ครับ
เอายังหน่อยเนาะพ่อเนาะเอาให้มันรวยไปเลยตัวเนาะ
เอาหกตัวนะครับ
เอาให้
นี่ล่ะ
เอา
ถึกรางวัลใหญ่โลด
เบิ่งเอา
เอาเอาเบิ้งเอาเบิ้งเอา
แสดงว่ามั่นใจที่ถึกหรือวันที่หนึ่งตัวงวดนี้ <laughs> ฝันดีวันนี้
สองหกสี่สองสองศูนย์รางวัลที่หนึ่งประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตืดตืด
โย มันเหรอ เอามาพายมาพายมามา ให้เบิ่งกันนะเรียกว่ามัน มีจักคู่อ่อนมีจักใบบ่อัน ตรงกับความฝันว่ะ
ค่ะ ค่ะ มันมีจักใบบ่วะติ
อืมมันมีอยู่ใบหนึ่งอยู่
ตรงเป๊ะบ่พ่อ
อืมมันมาตรงกัน
ค่ะ
กับความฝันก็ห้อย กูก็เอามันล้าแล้วว่ะ
จัดเลยอะติ มั่นใจเนาะก็ต้องเอาเลยเนาะพ่อเนาะ
อืม มันใช้กับความฝันนี่แหละ
เดี๋ยวพ่อ พ่อมั่นใจนะคะ ตัวนี้นะคะสองหกสี่สอง
เรียกว่าท่านได้เฮ็ดสัมมาฝันก่อนมาเลขเฮ็ดออกมาว่าตกสองนี่มา
สองศูนย์ ฝันก่อนเฮ็ดเลขอีกเนาะ
อืม
เลยมาตกตัวนี้พร้อม
มาตกสองพร้อม
อืม
ก็เลยว่าอัน
ค่ะ
ลืมเรียกฝันนี่นะมัน
ค่ะ
ฝันเจียวตัวนี้
อ่ะ พอย้ำความฝันให้นะพ่อเดี๋ยว
ฝันว่า เขามาสัวกัน
ค่ะ
งวดก้อนนั่นมันออก
ค่ะ
แล้วสามสามหก
ค่ะ
บ้านนี้เขาว่ามันสิออกอีกเป่าทั้งหนาอีกมันสิออกสองสองศูนย์ว่าสั่น
ค่ะ
กับพ่อกับ
อืม
หอยมัน ก็เคยฝันว่ามัน
มันสิออก
จังสี่มันกะว่าท่านได้ออกมันก็
เคยเคยได้บ่พ่อแบบนี้
มันก็เคยได้อยู่ได้ล่ะ
อืมฝันแบบนี้เคยได้อยู่
สองสองศูนย์มันมาออกสองสองศูนย์มันก็ออกสองหนึ่งล่ะเลข
อ๋อ ถ้าบ่ออกสองศูนย์ก็ออกสองหนึ่ง
อืมเบิ่งอยู่นี่ล่ะ
ขึ้นแต้มลงแต้มแค่นั้นบ่จ้าพ่อ
เออ พอได้ลงหลาย
อืมแสดงว่างวดนี้นะคะ คุณคุณพ่อนี่มั่นใจในความฝันกับเลขสูตรของอีพ่อ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเลขเข้าสามหกเนาะพ่อเนาะ
เออ
บัดนี้สิเสื้อเขาหรือเสื้อเฮาบัดนี้
หน่วยก็เสือเฮาแล้วบ่ได้ไปเอามาเบิ่งกับบ้าน
<laughs>
มันผ่านไหม
เบิ่งซื่อๆหักบ่เอา
เออ
ถามอยู่หักบ่เอา
บ่เอาเลขกลางนั่นปัดไปให้เขาเจ้าซื้อ
ค่ะ
สามห้าสามห้ากับสามแปดมันประบ่ออกบ้านนี่
ค่ะ เนี่ย
มาเสียกมันเปิดมาสามมันประออกบนก็ว่าบนอยู่
ค่ะ ค่ะ
บนพ่อก็ซื้อสองตัว
ค่ะ
ซื้อแต่อันบัตรสี่สามผัดสามสี่ก็ซื้ออยู่
ค่ะ
บัตรสามหกนี่ไหมหกสามซื้อแต่หกสามนี่ไหม
ขามเลยติพ่อ
เออโอ
ขามไป้เลยเนาะ
ยมันก็ เป็นเรื่องสิ้นอีหลีดอกนี่ว่าก็ได้เว้าอยู่
สิ้นบ่ได้เงินตัวนี้ เอางวดนี้หวังว่าบ่งวดนี้
อืมคิดอยู่นั่นแหล้วบัดนี้
หวัง คิดว่าหวังว่าบ่พ่อ
อืม คิดว่าสิได้
สิมีโอกาสได้รางวัลที่หนึ่งอยู่บ่เฮา
โยสิบ่คือจะบ่คือจังไดแล้ว
ในใจก็ห้วยไปเจอตัวนี้เอาเลยบ่ค่ะพ่อ
เออความ โอ้ยมันก็จักเท่าใดแผงได้ล่ะเขาซื้อมาให้เบิ่งก็ได้ไปเบิดในไสก็ไปนำหาเลขตัวมันว่าสองสองศูนย์นี่
อืม
มันมีใบเดียวซั่นมันพ่ายมานี่
นำหาเลย
เออมันพ่ายมานี่มันก็เอาไปฟื้อให้เบิ่งก็เลี้ยวเห็นรถ
ฝันคักไปเนาะพ่อ
เออสองสองศูนย์นี่อ้าว
ค่ะ
ซื้อวะยังใบเดียวสู้วะ
ยังใบเดียวซ้ำ
อืม
เออบ่มี
มันก็หลายอยู่นั่นแหละสองศูนย์ก็มันยังหลายอยู่นั่นน่ะ
ค่ะ
แต่มันของบ่คือความตัวความฝัน
มันบ่คืออั่นสองสองศูนย์แม่นบ่
เออมันก็ตัวอื่นก็สามสองศูนย์ไปหาสองศูนย์ที่สองศูนย์
แต่ว่าตัวนี้มันได้สามตัวตรงเป๊ะ
เออมันได้สามตัวอันนี้
มันเป๊ะกับความฝันบ่ค่ะพ่อ
เออมันเปรียกับความฝัน
แสดงว่ามั่นใจหลายเปอร์เซ็นต์เด้นี่พี่น้อง
โอ้ย
เนาะค่ะเนาะ
มันก็มั่นใจอยู่นั่นนะ
อ่านะคะท่านผู้ชม
แต่จังไดก็บ่พอว่าน่ะมันสิ
ซื้อไว้ก็น่าบ่
ซื้อแล้ว
<laughs>
มันเห็นก็ซื้อว่าสิซื้ออยู่แล้ว
ค่ะ
มันกันตัวใดมามื้อนี้ไปงานศพมื้อนี้ก็หลายแผงน่ะ
โอ้พ่อมาแต่งานศพบ่มื้อนี้
เอามาให้เบิ่ง เออ
เขาสู้กันตัวใดพ่อ
บ่เอาเขาเอามาเอามาให้เบิ่งเบิ่งกันหน้าหัวใดก็นี่ก็เบิ่ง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 ไปมันก็บ่มีสองสองศูนย์
ค่ะ ค่ะ
มันก็มีแต่ซุมอื่น
อืมบ่มีสองสองศูนย์ซ้ำ
อืมแผงใดก็บ่มี
เอาละตัวนี้ละว่าติใครตัวยังได้มาแล้วใบหนึ่ง
เออ เออได้ใบหนึ่งอยู่
จ้ะถ้าแม่นว่าเห็นอีกสองสองศูนย์นี่สิซื้ออีกอยู่บ่นี่
สิซื้อ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ฝันเฮาฝันแหละ
หมายความว่าเลขฝัน ถ้าแม่นว่าเห็นอีกตัวนี้ ซื้อไว้แล้ว แต่ว่าคันเห็นอีกนี่ เอาอีกติ
เอาอีก
สองสองศูนย์นี่บ่พ่อ
อืมซื้อสองสองศูนย์นี่แหละ
ค่ะพี่น้องนะคะกะย่ำนะคะ เป็นเพียงความฝันนะคะ ของคุณพ่อโหนะคะ ถามว่าพ่อโหเคยฝันแม่นบ่อีพ่อว่าเคยฝันเคยได้แบบนี้
บ่เคยได้
ฮะ
ก็เคยได้อยู่หาได้ก็ได้อยู่
กับบ่แม่นว่าได้คุงวด
อืม
นานๆที่บ่พ่อ
นั่นนั่นที่ฝันว่าเพื่อนเลขสูตรนี้มันเข้าแล้วระยะนี้เพราะว่า
ต้องต่อเลยแมันบ่
ว่าเก้ามันก็มาเก้าว่าสามมันก็มาสาม
ค่ะ
วันนี้ว่าสอง
แสดงว่าสองงวดที่ผ่านมานี่มันมาทุกงวดเลยเนาะหนูบ่ได้มาเนาะ
อืม
ค่ะ
บุญธรรมมาอยู่ตัวบ่แม่นบ่ ปล่อยเก้าไปได้ไหม
ฮะ มาตัวครับ
เออ
โอ้เว้นงวดเดียว
เออ บุญธรรมมาปล่อยเก้าไปตัวเดียวน่ะ
อ๋อ บ่
แม่นเดี๋ยวก็โหบรุษได้กันยังวะเขาเขาเก่า
ค่ะ โอ้เราก็เลข
มันไปอยู่ล้างว่าเป็นไป สิไปบน
เลขวิ่งไม่เคยพลาดเนาะพอเนาะ
มันนั่ง คันว่าบนมันก็ไปล้างจังซี่ล่ะมันจังว่ามัน
ค่ะอ่ะสรุปเลขความฝันคือสองสองศูนย์เด้อพี่น้องเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านยังไงก็เป็นเพียงแนวทางนะคะ
อืม มันเป็นแนวทางบ่ให้กัน
ค่ะ
งมง่ายปานใดล่ะ
บอกให้ฟังซื่อๆเนาะพอเนาะ
เว้าให้ฟัง อืม
ชอบก็จัดเนาะพอเนาะ
อืม
นะคะอันจะได้
ก็ว่ามันสิ มาล่ะ
แต่ว่าในความมั่นใจของคุณพ่อว่าจังได้มันก็มา
มา ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องค่ะ
บ่ต้องเอาไปอันนั้น
ฮะอันจะได้ก็พอ
บ่ต้องเอาไปพ่อพันหนอร้อยนี่ก็พอแล้ว
ค่ะ แค่ลอยกับพ่อแล้วอีพ่อว่าเอาพ่อขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องนะคะขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์อยุไซละอันอันอันตัวเลข
สมมติป่ะ เดี๋ยวนายรถ
แนวทางเนี่ย
อาเก็บไปแล้วขังไว้เลย
เอามาให้แน่ จำได้บ่ <laughs> ค้างไว้จะได้ว่าได้ลงคลิปอยู่ เอามาค้างเอามาค้าง ค่ะ อ่ะผู้ใดเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ ตัวเลขนะคะเอามาโซ่นี้ได้แป๊บหนึ่งให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งหน่อย ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องย้ำนะคะทาง อ่ะอาโชว์ให้นะ เพียงแนวทาง
สะท้อนแสง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเด้อ
อุตส่าห์ขังไว้ยังนำมาเอาอยู่
ค้างไว้แล้วเนาะอ่ะหนึ่งสองสามพี่น้องแคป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 ค่ะ พี่น้องขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ ทุกแชร์เฮงเฮงรวยๆสวัสดีค่ะ พอแล้ว